คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาลูกค้ามาดูแปลงที่ดินที่ได้วิวเขาแบบนี้ครับ ซึ่ง คนที่ชอบอยากจะทำการเกษตรด้วยเป็นที่ดินที่มีวิวภูเขาไว้ปลูกสร้างบ้านอาศัยอยู่ในเขตโซนของหมู่บ้านนะครับผมต้องบอกว่าแปลงเนี่ยถือว่าเหมาะเลยทีเดียวนะครับอย่างทางด้านนู้นนะครับที่เห็นภูเขานะครับอันนั้นคือทางด้านของฝั่งทิศเหนือนะครับเราก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านนะครับหลายหลังคาเรือนเลยทีเดียวทางด้านฝั่งทิศเหนือแปลงที่ดินของเราจะติดกับถนนสาธารณะคอนกรีตนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งเนี่ยจะเป็นทางด้านของฝั่งทิศตะวันออกนะครับซึ่งฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตอีกเช่นกันนะครับนั่นหมายความว่าแปลงที่ดินของเราครับติดถนนถึง2ด้านนะครับผมด้านฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะติดหน้ากว้างถึง120เมตรนะครับส่วนความลึกของแปลงเนี่ยจะอยู่ที่40เมตรนะครับเนื้อที่3ไร่กับอีก44ตารางวาอยู่ในเขตโซนของหมู่บ้านด้วยนะครับจะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ทิศตะวันตกเนี่ยครับอันนี้จะเป็นสวนมะพร้าวของชาวบ้านนะครับซึ่งแถวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำการเกษตรนะครับทำอะไรบ้างนะครับจะมีพวกมะพร้าวน้ำหอมมีสวนลำไยนะครับแล้วก็จะมีปลูกมันสำปะหลังนะครับอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมเราเลือกได้เลยนะครับว่าจะปลูกบ้านตรงด้านนี้นะครับหรือว่าจะปลูกทางด้านตรงฝั่งนู้นก็ได้นะครับเพราะว่าถนนลาดยางของเราถนนคอนกรีตเนี่ยของเราเนี่ยติดล้อมรอบ2ด้านแล้วทางด้านเนี่ยเราสามารถขับรถออกไปสู่เส้นถนนทางหลวงชนบทนะครับ4036 ไฮเวย์เนี่ยเพียงแค่350 เมตรเท่านั้นนะครับและเอาเข้าจริงเลยนะครับแปลงเนี่ยครับจะอยู่ในเขตโซนของหมู่บ้านเกาะตาพุธแต่ว่าจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับในนี้จะมีเพื่อนบ้านนะครับอยู่หลายร้อยหลังคาเรือนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของละแวก แถวนี้นะครับสถานที่ใกล้เคียงต่างๆเนี่ยเราก็มีให้เห็นด้วยนะครับนอกจากหมู่บ้านแล้วเนี่ยร้านค้าเนี่ยอยู่หน้าปากซอยนะครับขับรถไปเนี่ยเพียงแค่ 300-400 เมตรก็ถึงร้านค้าหลายร้านเลยทีเดียวนะครับขายทั้งน้ำขายทั้งขนมนะครับของกรุบกรอบหรือว่าร้านขายอาหารต่างๆเนี่ยก็มีด้วยนะครับแล้วก็จะมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับระยะทางห่างจากเราเนี่ยก็อยู่ราวประมาณสัก400 เมตรนะครับเพราะว่าอยู่บริเวณตรงช่วงหน้าปากซอยวัดเกาะตาพุธนะครับเป็นวัดใหญ่ของในเขตนี้นะครับอยู่ห่างจากเราเนี่ยก็ประมาณ750 เมตรเท่านั้นนะครับและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนที่มาจากกรุงเทพนะครับแล้วอยากจะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้นะครับการเดินทางเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ97 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าการเดินทางเนี่ยใกล้มากนะครับและสำหรับราคาที่ดินแปลงนี้นะครับราคาเสนอขายเนี่ยเพียงแค่ไร่ละ 590,000 บาทเท่านั้นนะครับเนื้อที่3ไร่44 ตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับแปลงนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อเนี่ยอยากจะบอกว่าตรงถนนคอนกรีตเนี่ยรัศมีของเขาจริงๆเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ5 เมตรนะครับแล้วก็ตัวที่ดินนะครับอันนี้ครับจะอยู่ ต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณราวๆ40เซนติเมตรเพราะว่าถนนเนี่ยมาสร้างทีหลังนะครับผมแล้วก็ในแปลงเนี่ยครับอยากจะบอกว่าในเรื่องของดินเนี่ยคือดินของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดำร่วนดีเลยทีเดียวนะครับ อย่างนี้ครับจะให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยดินจะดำอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแถวเนี้ยในเรื่องของการทำการเกษตรต่างๆนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับในราคาไร่ละ 590,000 บาทนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อที่ดินปลูกพัก ปลูกสร้างบ้านพักอาศัย เป็นบ้านพักตากอากาศทำเกษตรไปด้วย มีวิวเขาให้เห็นด้วยนะครับ แต่ตอนเนี้ยทางด้านนี้ต้นไม้จะบังนะครับ ก็แปลงเนี่ยถือว่าเหมาะสมอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นใต้ล่างนี้นะครับส่วนวันนี้ผมณัชนนท์ทำเลดีจากราคาสวัสดีครับบ๊ายบาย